James Ji เจอ Nong Gale พีอายิมของพ่อน็อต แม่ชมสายตาสาวน้อยทำละลายแห่เชียร์มีลูกเร็วๆ เจมส์จิรายุภาพน่ารักเจอกับ Nong Gale เข้ายิมฟิตเนส1ชั่วโมงเล่นกับสาวน้อยปาไปครึ่งวันแต่ละช็อตน่ารักมาก เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต่างยิ้มตามไปด้วยเลยเมื่อพระเอกสุดหล่อเจมส์จิรายุไปเล่นยิมของพ่อน็อตแม่ชมต้องบอกว่ายิมนี้เป็นที่รวมบรรดาซุปตาคนดังสายสุขภาพสายออกกำลังกายจริงๆและใครที่ไปออกกำลังกายที่นี่ก็จะได้เจอกับซุปตาสาวน้อย Nong Gale เป็นประจำจากที่จะฟิตหุ่นขอเบนเข็มมาวิ่งเล่นกับดารารุ่นจิ๋ว และคราวนี้ถึงคิวพระเอกสุดหล่อเจมส์จิรายุที่ตั้งใจมาออกกำลังกายมาฟิตหุ่นแต่เมื่อเจอกับ Nong Gale แล้วทุกอย่างต้องวางไว้เลยเพราะโดนสาวน้อยตกหัวใจไปเต็มๆโดยเจ้าตัวได้ลงภาพและเขียนแคปชั่นว่าเล่นฟิตเนส1ชั่วโมง เล่นกับเกลครึ่งวัน ต้องบอกว่าแต่ละภาพนั้นทำใจละลายไปหมดน่ารักมาก และแฟนคลับของ James Ji ต่างเชียร์ให้พระเอกนั้นมีลูกสาวเป็นของตัวเองเร็วๆจากโมเมนต์ที่ James Ji อุ้ม Nong Gale ดูละมุน feeling พ่อกับลูกสาวที่สุด